ครับพี่น้อง กำลังจะไป ยามตุ้มปลาขาวแล้วครับ กำลังเดินทางอยู่ครับ ออกจากบ้านมาก็ประมาณ2 หลักกิโลนะครับพี่น้องถึงท่าเรือ ครับมานำถนนลาดยางครับ แล้วก็มาเลี้ยวลงถนนลูกรังครับ ครับ ทางเลี้ยวแล้วครับ เลี้ยวขวามือลง ไปหาท่าเรือครับ ทางก็รถ เขาแก่หินแก่ดินมา เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานเขาเจ้าแล้วครับทางเละเบิด ตามปกติแล้วสิบ่เป็นจั่งซี้ครับ ครับไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ เดี๋ยวกะไปพ้อกันที่ท่าเรือเลยครับพี่น้องครับ ครับ เอาข้าวให้ลูกแมวกินครับลูกแมวสี่ตัวอยู่นำ นี่ครับท่าเรือครับ ไปยามตุ่มกันต่อด้วยครับ ลูกแรกครับ มาดุนกันครับสิหมานบ่ ปลาสิเข้าบ่ช่วงน้ำแกงท่วมเนี่ย เดี๋ยวนี้น้ำลดลงพี่น้อง นะครับน้ำมันขึ้นโอ้มีโตอยู่ครับพี่น้องครับ10 กว่าตัวมั้งครับ ก็เข้าอยู่ครับพี่น้องครับ หมู่เพิ่นใส่ว่าบ่เข้าผมก็เลยมาลองมึงครับ ยามแถวก่อนนั่นก็ได้ประมาณ 4-5 โลครับเราก็ยามได้เทื่อหนึ่ง นี่เทื่อที่สองพี่น้อง ตัวนี้ผมบ่ได้ยามของมื้อวานนี่ครับ เป็น2 มื้อ 2 คืน ครับ ทั้งหลังที่ผมสีไปนี่สิเป็น โดมครับเป็นปากบุงเขามาหาหม่องผมใส่ตุ่ม เขาก็มาใส่น้ำตามบุงตามป่า ช่วงหน้าแล้งนี่แถวนี้สิบ่มีน้ำเลยครับแห้ง ช่วงนี้น้ำมันท่วมขึ้น เขาก็ใส่ตามนี้ครับนี่เงาไม้ครับ ใส่ไว้ใกล้ๆเงาไม้ เงากกกันเหลืองครับพี่น้องกกกันเหลืองใหญ่ เอาใส่ไว้นั่นสิล่ะพี่น้อง ลูบๆออกใบใหม่หลายๆลูบออก ให้มันเกลี้ยงๆมันแปลนนะเขาก็ ตั้งตุ่มไว้ด้วยครับ อยู่ในป่านั่นก็ใส่ครับ แล้วก็ทางหลังนี่ก็ใส่อีกลูกหนึ่งครับ เดี๋ยวย่างไปยามให้พี่น้องเฮาเบิ่งกันครับ นี่ครับ สองตัวครับ กับบักหอย กับบักหอยบ่เข้าก็สิได้หลายกว่านี้อยู่ บักหอยเข้าปลาสวนออกครับ เหยื่อเฮาก็สูตรเก่าแล้วครับนี่ หนึ่งห้ำ มีลูกที่สามครับพี่น้อง สามสี่ตัวอยู่ ก็ไปลุ้นกันลูกที่สี่ครับพี่น้อง นะครับ วิธีใส่ตุ้มยามน้ำท่วม ที่เป็นป่ามันจั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง เฮาก็บ่ใส่หม่องมันรกครับ เฮาก็เลือกใส่หม่องมันแปน หม่องที่บ่มีหญ้า บ่มีเครือไม้ บ่มีพุ่มไม้นะครับ เป็นช่องว่างๆ โล่งๆ ส่ำเฮาใส่ตุ้มได้นะครับ เบิ่งลูกนะเบิ่งครับ เข้าบ่ เลือกเอาไปยากยากพี่น้อง เกาะเครือไม้ ครับ มีโตอยู่ครับพี่น้อง ยามมานี่เข้าทุกลูกแล้วครับ ลูกน้อยลูกหลายครับ มีแต่ปลากุลามนะพี่น้อง ส่วนมากเป็นปลากุลามครับ ปลาสกางบ่หลายครับ ช่วงนี้ยามเรียงมื้อเลยพี่น้องดีที่สุด อันนี้สองมื้อครับ ปลามันอยากเหย้า อยากหัวด่างๆ ครับ มันซิ่งตุ่ม มันอยากออกครับ ซิ่งง่าซิ่งตุ่ม น้ำก็น้ำใบไม้ น้ำเน่า น้ำอันนี้เนาะ น้ำใบไม้กำลังเปื่อยกำลังเน่า มันยามมื้อต่อมื้อไปเลยครับ ดีกว่า ถึงสิบ่เข้าหลายก็ปลาบ่เหย้าบ่ตายครับ คันปลาหมอเข้า หรือปลาดุกเข้าเนี่ย ปลาซุมปลาหมอเพิ่นสิขึ้นหันใจครับ ถ้าเพิ่นสิตายคาหั่น ปลาขาวบ่เข้าแล้วครับ อันนี้ ต้องยามทุกมื้อครับ ลูกที่เข้าหลายก็เข้าหลายอยู่พี่น้อง เกือบๆ โลนะครับ มันตัวใหญ่ก็เป็นโลพุ้นติ อันนี้มันตัวน้อย เบิ่งนะครับ เนี่ยครับ มันสิเป็นบุงเข้าไปในหั่นครับ ทางในสิกว้างครับ แต่ว่ามันก็หกไปบ่ได้ครับ ครับ ลูกนี้เข้าแน่อยู่ครับพี่น้อง เข้าทุกลูกอยู่พี่น้อง คันมันตัวใหญ่ก็ประมาณครึ่งโลพุ้นนะครับ มันตัวน้อยครับ ปลาช่วงนี้สิตัวน้อย ปลากำลังมันนะครับช่วงนี้ ครับพี่น้องครับ คันมันตัวใหญ่ๆ นี่ครึ่งโลที่ปลา 10 กว่าตัวครับ ปลาแม่ไข่ตัวใหญ่ๆ ยามน้ำมาใหม่ๆ นี่ เดือน 7 เดือน 8 นี่นะครับ ง่าครับพี่น้อง ง่าผมเฮ็ดผมถัก แม่นสิย่านก้นตุ่มเฮาลงบ่เรียบบ่ราบ มีโนนมีถืกไม้ถืกหยังนี่ โตนี่ผมเฮ็ดบ่ได้ใส่ไม้ครับ ตัวก่อนนั่น ช่วงก่อนบ่ได้ใส่ไม้รองตัวนี้ครับ ผมเฮ็ดช่วงเดี๋ยวนี้ผมใส่ไม้รองนี่ครับ นี่ครับ ง่าครับ ตีงสะเทือนไปเบิดแล้วครับ มันสิตั้งง่าอ่อนจนรู้สึกว่าสิเกินไปนี่ก็ยังเข้าอยู่ครับพี่น้อง ง่าแบบผมถักนะ มันสิดึงแข็งตึงพอสมควร ส่ำปลาเข้าบ่ได้นี่ก็เข้าได้ครับ เพราะว่ามันก็ย่านครับ มันจะมีส่วนย่านของหน้าง่าที่เฮาสานใส่แขนนะครับ สานสามตาสามรอบครับ ก็มาเบิ่งดูนี่ครับพี่น้อง มาลุ้นมาเบิ่งไปนำกันครับ เข้าบ่ นะครับ ก็มีอยู่ครับ บ่หลายตัวครับ พอแล้วถุงผ้าแยงมาครับพี่น้อง เทใส่เรือเลย ครับ เสียงที่เว้าอยู่ในคลิปนี่สิบ่ได้ยินครับ ผมเลยบันทึกใส่ไมค์ครับ แล้วก็พี่น้องวิธีการใส่ตุ้มปลาขาวยามน้ำแก่งหรือว่าน้ำขึ้น แม่นแท้พี่น้องน้ำขึ้นมื้อแรกเนี่ยคันเฮาใส่ทันมื้อนั้นเขาดีคักครับ พี่น้อง หาลางคนมันท่วมสูงสิเฮาบ่มายาม2มื้อ3มื้อนี่โอ้ยเขาเป็นลูกละโล2โลนะครับ นี่มันน้ำลดหลายมื้อแล้วครับลด3มื้อ4มื้อแล้วก็ยังเข้าแน่อยู่ครับ ผมบ่ได้มาใส่ครับ ช่วงนั้นก็คาเกี่ยวข้าวครับ พี่น้อง ใส่ไว้7-8ลูก ช่วงมื้อสิไปเกี่ยวข้าว ยามได้3-4โลกันอยู่ เกี่ยวข้าวแล้วตากข้าวแล้วก็เลยมาใส่มื้อก่อนนี่ครับก็ยามมื้อวานนี่4-5โลครับมื้อนี้ก็ยามอีกครับ นี่ครับตามปกติหม่องนี่สิบ่เข้าครับพี่น้องเครือไม้มันหลาย ใบเมาเน่าใส่แต่ว่ามื้อนี้เข้าครับนี่ มีปลานิลตัวนึงครับปลานิลน้อยรุ่นซ้ำ4นิ้ว ปลานิลก็เข้าครับพี่น้อง ปลานิลปลาดุก เข้าครับ ปลาดุกเห็นเรื่อยครับ ปลาดุกนาเฮานี่ นี่ครับ มีอีกลูกหนึ่งครับอยู่ฝากพุ่มทางหลังผมไปครับ ฝากพุ่มไม้ ครับมีแต่เครือไม้ครับแถวนี้ตามปกติแล้วปลาสิบ่เข้าเด่นครับ แต่ว่าเราก็เลือกใส่หม่องมันสิโล่งๆที่แปลนแหน่จักหน่อยครับอย่าไปตั้งในแถวๆที่มันเครือไม้หลายๆครับ เพราะว่า7-8มื้อมานี่มันก็สิเริ่ม เป็นใบไม้ใบหยังเน่าเหม็นปลาบ่อยากเข้าไปครับ เราก็เลือกใส่อยู่ข้างนอกมันหม่องว่าง ให้เครือที่นอนอยู่พื้น บ่เป็นหยังหรอกครับพี่น้องแต่ว่าจะไปใส่เบียดเป็นพุ่มไม้ที่มีใบไม้อยู่ต่ำๆน้ำท่วมนะ ตัวนั้น ถ้าเห็นว่าใบไม้เน่าเปื่อยแล้วเราบ่ต้องใส่เลยครับเพราะว่าปลาบ่เข้าไปใกล้ดอกกินเน่ากินเหม็น ครับเดี๋ยวผมย่างไปยาม ลูกนั้นต่อครับ ตามปกติมันบ่เข้าครับเที่ยวนี้เป็นจั่งใด เที่ยวนี้เข้าอยู่พี่น้อง แต่ก็บ่หลายครับ แต่ก็ถือว่า ได้โตอยู่ ปลาเทใส่เนื้อโลดครับ เอาน้ำใส่ เต้นครับ นี่ครับ ลูกนี่ก็เข้าอยู่ครับ มันหันกล้องดับเลยครับ ปลาเต้นต่ำ ก็ได้เปิดใหม่ครับ นี่แหละครับ ใส่ตุ้มปลาขาวยามนี่เข้าอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ผมจั่งบอกทุกคลิปทุกคลิปว่าตุ้มผมใส่ตลอดเลยครับ ผมเพิ่งกู้หว่างฝนตกแฮงๆ ครับ เพราะว่ามันอยู่อันนี้ครับ นี่แหละครับ ปลาที่ได้ครับ ประมาณ 4 ถึง 5 โลนะครับ อยู่ใต้สะแลนเรือ ทั้งหัวเรือมันก็มีครับ อยู่ทั้งหลังกล้องนี่ก็มีครับ มีแต่ปลากุลามล่ะส่วนมาก โทรศัพท์ก็มีแต่ข้อความพี่น้องเอ้ย ครับ เกยน้ำใส่หน่อยครับ โอ้ย ปลาตายครับ เอาไปขังอยู่ท่าเรือแล้วครับ นี่ครับ ยามแล้วครับ ผลงานที่ยามทั้งเบิดเลยครับ รวมถึงไปยามช่วงบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเฮาเบิ่งกันครับ ที่ผมเกริ่นๆ ไว้ว่า คันเหยื่อเหลือผมก็ยาม สิยามเบิดครับ ม่วนใส่มื้อวานนี่ครับ นี่นะครับพี่น้อง เอาใส่กันก็ใส่เบิดปีเลยครับพี่น้อง ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอเข้าคำว่าสวัสดีครับ